เอาล่ะมันคืออะไรอะ หมวกสเก็ตบอร์ดของฉันเลย อ๋อแล้วตอนนี้ โอ๊ย ฉันสบายดีไม่ต้องห่วง เอาล่ะฉันต้องรีบไปหาจิวแล้ว อืมคัพเค้กน่ากินสุดๆ อะไรจะดีไปกว่าสตรอเบอรี่กับครีมล่ะ แบบนี้แหละ อ้า โอ้โทษทีเพื่อนสาวฉันแค่มีอะไรให้เธอดูนะ นี่ไงมาทดสอบกันได้ละมาทดสอบกัน ฉันเห็นว่าเธอมีสเก็ตบอร์ดอยู่แล้ว และฉันก็มีสีสเปรย์กระป๋องอยู่ด้วย เราต้องการทั้งหมด ห้าสี เอาละแอนมาลงมือกันเลย ได้เลยไปกัน ฉันคิดว่าจิลคงไม่ว่านะ เอาล่ะเริ่มพ่นสี อย่างที่คุณย่าเคยบอกไว้ยิ่งมีสีเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งสวย มาเขียนคำเจ๋งๆด้วยวิปครีมกัน จากนั้นพ่นสีดำทับ และมันดูเหมือนมีเวทมนต์ ว้าวนี่มันห้าดาวแน่นอน